นี่นะคะทุกคนสภาพผิวหน้าเราก่อนและหลังการใช้เซรั่มออร่าบลูนะคะ เพียง 8 วันเท่านั้น เริ่มแรกเราก็ทำการ boost ผิวหน้าเราด้วยการใช้เซรั่มทาซ้ำ 5 ครั้ง ทา 1 รอบ รอแห้งและทาซ้ำใหม่นะคะ แบบนี้จนครบ 5 ครั้งเลย การทำวิธีนี้จะช่วยเร่งฟื้นฟูผิวหน้าเรา ลดการอักเสบของผิวเรานะคะ ที่เราเป็นสิวอยู่ ตัว double วิตามินซีช่วยลดริ้วรอยจากสิวที่เราเป็นอยู่นะคะ ให้ดูจางลง และทำให้สิวอักเสบเราแห้ง เซรั่มออร่าบลูมีส่วนผสมของคอลลาเจน ช่วยให้ผิวเรามีความชุ่มชื้น หน้ากระจ่างใส กระชับผิวหน้า หลุมสิวเราดูตื้นขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญผิวเราแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ เราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายสุดๆ แต่เซรั่มออร่าบลูการันตีให้เราได้เลยว่าผิวเราแพ้ง่าย เราก็สามารถใช้ได้และปลอดภัยด้วยค่ะ ส่วนตัวเนื้อเซรั่มนะคะ จะเข้มข้น ตัวกลิ่นก็จะหอมละมุนนะคะ แต่สำหรับเราเราว่ากลิ่นเหมือนสปายนะคะ จะมีความหอมนะคะ เนื้อครีมซึมเร็วนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความเหนียวเหนอะหนะบนผิวหน้าเลยค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะ ราคาแค่ขวดละ 290 บาทเองค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ